วันนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังถูกเขย่าด้วยสงครามการค้าภาษี คนอเมริกันเขาไม่โง่หรอกในการที่เลือกทรัมป์เข้ามา
ครับ
คนก็อาจจะมองว่าทรัมป์เนี่ยบ้าๆบอๆคนบ้าๆบอๆขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศหมายเลขหนึ่งของโลกได้อย่างไร เขาขึ้นภาษีในกลุ่มแรกถูกไหมคะของแคนาดา
ครับ
แล้วก็เม็กซิโก แล้วก็จีน อันนี้เป็นกลุ่มแรกกลุ่ม sensitive กลุ่มแรกที่เขาเล่น ทรัมป์เป็นคนฉลาด
อ๋อ
แต่นโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่มีเหตุผล ทีนี้กลับมาล่าสุดวันนี้เนี่ยทั่วโลกกำลังถูกเขย่าด้วยสงครามการค้าภาษีเนี่ยนะคะ
ครับ
การขึ้นภาษี tariff ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
อืม
ทรัมป์เนี่ยเขาบอกแล้วว่า American First เขาดูผลประโยชน์ของอเมริกัน ซึ่งเขาเสียเปรียบหลายประเทศเรื่อง
อเมริกาต้องมาก่อน
อเมริกาต้องมาก่อน แล้วเขาต้องการทำให้อเมริกัน become great again ก็คือ
กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม
กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยซึ่งก็ถูกอ่ะเขาเป็นผู้นำประเทศแล้วเขามาเป็นประธานาธิบดีสมัยสองจากครั้งที่
ใช่ ครับ
45 มาคั่นด้วยไบเดนแล้วก็มาที่ทรัมป์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คนอเมริกันเขาไม่โง่หรอกในการที่เลือกทรัมป์เข้ามา
ครับ
แล้วทรัมป์เองก็คนก็อาจจะมองว่าทรัมป์เนี่ยบ้าๆบอๆคนบ้าๆบอๆขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศหมายเลขหนึ่งของโลกได้อย่างไร
อืม
ไม่ธรรมดาหรอกทรัมป์เป็นคนเรียนหนังสือเก่ง
ครับ
แล้วก็เป็นนักธุรกิจ เป็นนักเจรจาต่อรองเขาจบวาร์ตันนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่รู้ทัน ขนาดเขาขึ้นภาษีในกลุ่มแรกถูกไหมคะของแคนาดา
ครับ
แล้วก็เม็กซิโก แล้วก็จีน อันนี้เป็นกลุ่มแรกกลุ่ม sensitive กลุ่มแรกที่เขาเล่น ปรากฏว่านายกจัสตินทรูโดยังบอกเลย ว่าทรัมป์เป็นคนฉลาด
อ๋อ
แต่นโยบายนี้เนี่ยเป็นนโยบายที่ไม่มีเหตุผล ขอให้ทบทวน
อ๋อ
ซึ่ง
ครับ
คลอเดีย ประธานาธิบดีของเม็กซิโกก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ
ว่าเราเนี่ยเป็นมิตรกันมายาวนาน แต่ทำไมถึงใช้นโยบายนี้
อืม
ซึ่งทรัมป์เขาก็ตอบดีว่าเขาต้องดูผลประโยชน์ประเทศก่อน วันนี้เนี่ย
อ๋อ
อเมริกันเสียเปรียบดุลการค้ากับหลายประเทศ เราเป็นหนึ่งใน 15 ประเทศ
ครับ
ที่ได้เปรียบดุลการค้า กับอเมริกัน
เพราะตัวเลขมันบ่งชี้
มันชัดเจนทุกปีแหละ มันชัดเจนทุกปีเลยว่าเราเนี่ยได้เปรียบตั้ง 40,000 กว่าล้านเหรียญ
อืม แต่ถามว่าความเป็นมิตรความรักเขาเขากับไทย มันก็รักกันดีกัน
ไม่สายสัมพันธ์ก็คือสายสัมพันธ์
เออ
แต่ขณะเดียวกันเขาพูดไง ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า คือลอเรนซ์วองเนี่ยก็ต่อว่านายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์
ครับ
เขาต่อว่าทันทีเลยเขาออกต่อสาธารณะทันที
ครับ อันนี้ยิ่งสนิทแนบแน่นกว่าเราอีก
ใช่ เราก็รู้อยู่ถูกไหมคะว่าสิงคโปร์เนี่ยเหมือน
ครับ
affront เนี่ยเหมือนในหน้าอเมริกันเลย
อืม ครับ
ลอเรนซ์วองนี่เขาทันทีเนี่ยภาวะผู้นำของเขาเขาชี้แจงประชาชนอัดคลิปส่งเข้ามือถือประชาชนทุกคน
ครับ คือแจ้งทุกคน
ใช่ว่าสิ่งนี้เนี่ยรัฐบาลสิงคโปร์ไม่เห็นด้วย
ในสิงคโปร์ ครับ
เราเป็นพันธมิตรกับ อเมริกันมายาวนานแล้วก็ด้วยน้ำมิตรเนี่ยเราควรจะพูดจากันแล้วการที่
ครับ อืม
เขาโดนแค่ 10% ได้ซ้ำไปเขาก็บอกว่าสิ่ง
โอ้ 10%นี่ต่ำสุดนะ
ใช่ในอาเซียนเนี่ยเขาต่ำสุดเขาบอกเลยบอกว่าเขาเซ็น
แต่ท่านที่รวยที่สุด
FTA กับสหรัฐ
ครับ
แล้วผลของเขาเนี่ยคือเรามีภาษี 0% ต่อกันแต่กรณีที่ทรัมป์เนี่ยขึ้นภาษีขึ้นมา 10% เนี่ยทรัมป์ได้ทำลายกฎระเบียบของ
อ๋อ
WTO ขององค์การการค้าโลกและขณะเดียวกัน
ครับ
FTA ก็กลายเป็นเสือกระดาษทันที
อืม
ถูกไหมคะทั้งที่เป็นข้อตกลงเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์อย่างน้ำมิตรว่าการที่ท่านเนี่ยทำ
ใช่
ซึ่งเคยเป็นผู้สร้าง
ครับ
อเมริกาเนี่ยสนับสนุนใครต่อใครเยอะ
ใช่ใช่
คุณเคยเป็นผู้สร้างแล้ววันนี้มาทำลายระบบที่ตัวเองวางไว้ มันไม่ใช่เรื่องดีงามเลย
เออท่านพูดวิจารณ์ดีเนาะ
เขาวิจารณ์ดีและวิจารณ์ในรัฐสภาด้วยเนี่ยนะคะดิฉันตามติดทุกประเทศ
อ๋อ ครับ
ว่าเขาทำอะไรบ้าง
อืม
นะคะหรืออย่างในเอเชียเนี่ยสีจิ้นผิงเห็นไหมคะตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะเขาใหญ่
ครับ ก็
1,450 ล้านคนของจีน
พูดง่ายๆคือท่านสีก็ทำถูกแล้วล่ะ
ใช่แล้วท่าน
คนอย่างท่านสีจะไปขอร้องมันไม่ใช่
ไม่แล้วท่านสีเรียนจบอเมริกานะ
เอา
ทันเกมกันเพราะฉะนั้นท่านสีเนี่ยไม่ใช่เหมือนท่านประธานเหมา ท่านสีเป็นผู้นำยุคใหม่
ประธานเหมาไม่ได้ออกนอกประเทศ
ใช่ประธานเหมาเนี่ยท่านเป็นผู้นำแห่งจิตวิญญาณใช่ไหมพวกเราอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่
มีสมุดปกขาวปกแดงถูกไหมคะคือผู้นำแห่งจิตวิญญาณในการปลูกฝังความรักชาติ
เออ อ๋อ
แต่ว่า สีจิ้นผิงเป็นผู้นำยุคใหม่
นี่ผมเพิ่งทราบนะ
ที่พาเดิ
ว่าจบอเมริกาโอ้
นให้ จนกระทั่งโพลิสบูโรให้อนุญาตให้เป็นผู้นำจนกว่าจะลงเองอ่ะ
ครับ
แสดงว่าคนคนนี้ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นจีนอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่เซนซิทีฟมาก
ครับ
ถูกไหมคะนั้นจีนก็ตอบโต้แบบฟันต่อฟันตาต่อตาฟันต่อฟัน
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าระหว่างจีนกับทรัมป์เนี่ยจะทำยังไง
ครับ
แต่ดิฉันเชื่อว่าเขาคุยกันสามสหายเนี่ยเขาคุยกัน
มีใครบ้างล่ะสหายทรัมป์
ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์สีจิ้นผิงและ
สหายสี สหายติน
ปูติน